สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกหนึ่งคลิปค่ะ โอ้ตระเนาะ มันบันนันติตะเวนตกดินค่ะ ดังศิลปินแต้มสี อยากเก็บเอาแสงระวีค่ะ คิดว่าสิมีโอกาสบ่ล่ะนะคะ ในช่วงค่ำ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 แลงลง แดดอัสดงกามฝั่งหนองหาน เรือน้อยลอยลำพายผ่าน เรียบริมหนองหาน สกลนคร กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่น้ำท่วมภาคเหนือ แล้วก็แถบตะเข็บชายแดนอีสานใต้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีที่มาแล้วก็มีที่ไปค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นบ้านเฮานะคะ เป็นกำลังใจแล้วกันนะคะ กำลังใจให้สู้ในการทำงานค่ะ สู้ในการมีชีวิตนี่ค่ะ ตั้งสติไว้ เอาท่องไว้ก็ได้ค่ะ มีคาถาอยู่นะคะ คาถาอะไรอะ คาถาจำบ่ได้ละ คาถาเนี่ยค่ะ แล้วสิไปไสนี่ ก็ขับรถไปเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เล่นไป เล่นไปตามประสา ทางนั้นเป็นจั่งใดคือทางนี้บ่ เฮือนใกล้ตีนบ้านเริ่มมีแสงไฟค่ะ ยินเสียงเรไรรอยรมข้างทาง พระถังโปงแลงไหม แดดอ่อนแสงรำไร เสียงหมากกะโรงคอควายไล่หลังมาทางตีนบ้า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 นค่ะ อิหยังกันดอกนี่ก็ได้ ใส่รถใส่ถนนก็ระมัดระวังละกันนะคะ บอกไผบอกเจ้าของนี่ล่ะเด้ บ่ได้บอกคนอื่นเลยเด้อเดี๋ยวนี้ บอกเจ้าของนี่ล่ะจ้า ฝนมานี่โดนฝนสองสามเม็ดนี่เกิดอาการนะคะ เหมือนจะไข้ เหมือนจะเป็นหวัด เหมือนจะไอ เหมือนจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเนี่ย เอาแต่สิเป็นไปเนาะนางนะคะ ตามนั่นแหละนะคะ เมื่อมีเวียกมีงานเนี่ย เจ้าแต่เป็นตั้งแต่ไข้ไว้สั่นนะคะ ได้หยังกินแลงค่ะ น้องกำพวมกินข้าวผ้าเดียวกับอีแม่ล้างถ้วยป่นถ้วยแก้วบ่ทันได้แล้วค่ะ ฮอดแต่บ่ได้แต่งตัวดอกนี่ค่ะ สิไปไสมาไสก็ได้เนี่ย ศีลน้อยค่ะ ศีลน้อยเด้เนี่ยนะ มื้ออื่นศีลใหญ่เนี่ยค่ะ เอาหัวก็ได้เช็ดมือค่ะ ใจร้อนวือๆค่ะ ใจร้อนไปไส เก็บดอกไม้ดอกไหลนะคะ ไหว้พระไหว้ศีลไหว้พระ อ่า ไหว้พระนี่ค่ะ ไปเจ้าที่เจ้าทางจั่งซั้นล่ะนะคะ ผีบ้านผีเรือนค่ะ ให้ปกป้องรักษานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เราเคารพและบูชานะคะ แต่ละพื้นที่แต่ละสถานที่ค่ะ เจ้าที่เจ้าทางก็ว่ากันไปนะ เอา คลิปนี้มาสายมูพี่น้องเอ้ยนะ หัวตะลำทางสั้นหันทางยาวเจ้าทางรองแล้วนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณ สวัสดีค่ะ